กำลังจะไป ร้านคั่วกันค่ะ คิวด้วยเด้อไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ ทุกคนอาหารเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะทุกคน เรากำลังจะไป ร้านคั่วกันค่ะ เดี๋ยวถึงร้านแล้วดูกันอีกทีนึงค่ะ นี่ทุกคนเรามาถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งแล้วสั่งข้าวกัน ทางขึ้นใช่ไหม นี่จะเป็นบรรยากาศชั้นบนค่ะ เดี๋ยวเราทานชั้นนี้กันค่ะ สายไฟมันเป็นตำนาน นี่เราเจอลูกแมวหนึ่ง แมวสอง แมวสาม มีคิ้วด้วยเด้อไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ ทุกคนอาหารเราได้แล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วค่ะ
เกาะฉายซี่โครงหมูอ่อน ตุ๋นเตาถ่านค่ะ
แล้วก็อันนี้น้ำซุปเขาให้ฟรีนะคะ อันนี้ชาอู่หลงค่ะ
ต่อไปจะเป็น
ซาลาเปาไข่เค็มลาวาค่ะ หมั่นโถดิบนมข้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะทุกคน หอม มันหอมกระทะมั้งทุกคนอ่ะ อืม อืม อร่อย
จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
อืม เราลาวากันบ้างดีกว่าทุกคน อุ๊ย ชึบ ประมาณนี้ทุกคน อืม ใครสายซาลาเปาทอดมาลองชิมได้นะคะ นี่เราชิมอย่างสุดท้ายอันนี้ อืม อืมเลย อร่อยทุกคนเขาเขาทอดดีนะเขาทอดข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในนุ่มค่ะ อืมจิ้มกับนมนี่คือนัวมาก อืม นี่นะทุกคนกินไปเยอะมาก ไม่ถึงสามร้อยนะสองร้อยแปดสิบหกใครอยู่แถวเจริญกรุงก็แวะมาได้นะคะ ชื่อร้านคั่วค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะไปตลาดน้อยต่อค่ะ อันนี้ระหว่างทางค่ะไปที่รถทุกคน ส่วนใหญ่ที่มาเห็นจะเป็นแก๊ปนะคะ เพราะว่าแถวนั้นไม่ค่อยมีที่จอดรถทุกคนต้องดูที่จอดรถกันนิดนึงนะคะ ก็จะเจอร้านอาหารเยอะอยู่นะคะ แถวนี้อาหารจีนเยอะนะทุกคน ทางเรามีอันนี้ด้วยเคฟยักษ์ ไล่ไปเลย